ตัวโอ้ตองพี่น้องเอ้ย ตองแหนบแล้วมาปลาสูตร นั่นปักนี่ โอ้พี่น้องโอ้ สายบ่อพอวะเพื่อมาเป็น เกือบอาทิตย์พี่น้อง FC ถามหา ทางสายบ่อถามหา วันนี้จัดเต็มเลยมันนี่เวลาว่างเยอะ มาเบิ่งเรือนะพี่น้อง เรือพลาสติกเขา โอ้ ตากแดดตากฝนอยู่นี่ โอ้ ลองกันนะ น้ำขึ้นว่าซั่น ขึ้นอยู่น้อยหนึ่ง เดี๋ยวสปีมาสีกุญแจน้ำมันไขบ่ออก ปลาสิกินให้บูมือนี้ อากาศก็แจ่มใสดีอยู่ บ่มีเมฆ บ่มีเมฆฝน เพิ่งมาฮอดพี่น้อง วันนี้ออกมาอีกแล้ว เป็นสายบ่อมันนี่ เอาลองนี่กันนะ นั่น นั่น แต้มแรก เรียบๆพี่น้อง หมานแล้ว เตียบตา เอาเอา โอ้ตัวนี้ โอ้บ่ได้พี่น้องไปซาเหื่อเอาน้ำเย็นใส่ก่อน เอา งามอยู่ งามอยู่ บ่ได้บ่ได้ แล้วลุงเอากุญแจวะใส่เข้าสนิมไหม มันต้องได้ซื้อนี่มา มุมนี้ไปลงมา ขี่เรือแล้วพี่น้อง มุมนี้ดู เมื่อกี้ลองเบิ่งดึงสองตัว นี่ตัวงาม เหยื่อเขาก็กุคือเก่าพี่น้อง ลม ท่าเรือ เอา โอ้ลงปอดลงมาได้เลยท่าเรือ เอาไหม เอา ตัวใหญ่แล้ววะ ตัวใหญ่พี่น้อง กาน้อย เอา ไป ไป อึบอึบลงไป น่าจะพอเบิ่งอยู่นี่ เอา โอ้ปลากระโปพี่น้องเอ้ย โอ้ แหกมันเถอะเนาะ โคตรมันดำปืด ปลากระโป เอา จอดยิกยิกยิก นั่นพี่น้อง เอาบาด อีก สายตื้นๆน้ำตื้นๆ เอา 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 คือขนาด โอ้ใจอ่อนพูด ย่ำจนไฟแห้ง เอา ฮึบ ฮึบ มาลงต่อเลย นั่น ปักนี่ โอ้ พี่น้อง โอ้ย ปลาดุก เห็นเลย เป็นสีวะ ปลาดุกใหญ่หลุด เบิดท่าเลยบ่เนี่ย ไทหว่านแหไปทางใดบุนี่ ลงใต้วังมนบ่ ว่าสิมาสมทบซั่นเด้ หว่านแหคือเขาเจ้าก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง หากบ่มัก ฮอดได้ขายพุ้นล่ะ ได้ปลาแดกพุ้นแหล้ว ปลาแดกปลาขาวเนาะ ปลาทุกชนิด ปลาทุกชนิด แต่ลุงเก่งผัดบ่มัก มักผัดมักสิดเบ็ดเพราะว่า งึดหลาย ต่อหากินเฮาพี่น้องที่นี่ นอนบ่หลับเลยปลาดุกใหญ่ตัวนั้น จะขึ้นเฮือแล้วนะ หยุด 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 ต่อนี้ ต่อนี้ หยุด หยุด เออ ต่อมันลุงเก่ง ลมมา ติ่งเรื่อยๆ ก็ได้ เอา กันว่าต่อหมานะมันหมาเลยเด้ แม่ เอา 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 เร็วใด เอา โอ้ โอ้ เบ็ดบ่อยากคักปานใดแล้วเบ็ด ปลาตัวนี้ ฮึบ อ่าน เอาลุงก็มีอาการโลด เอา เอาแม่ บ่ต้องไปฮอดวังมนดอกมันนี่ โอ้พี่น้องเข้าไปในกูน ตัวบ่ใหญ่ ตอดคือใหญ่หู้ป่า ป่าบุยหลุดตื่น ลงคือเก่า เอา จุดกลางพี่น้อง ก็เป่าอีกแล้วพี่น้อง ไหลออกมา เฮ้ย บ่มากินอีกแล้ว ลุงสังเกตเบิ่งแล้วว่ามันบ่มากิน นั่น ซ้ายขวาซ้ายขวา ใส่นี่เอา ปลาหยังพี่น้อง กะ ติดแน่ ใส่สวยอยู่ หลีอยู่แน่นี่เนาะ โอ้ ใส่ปลา โอ้ เอา โดนอีกแล้ว โอ้ กินลึกโคตรอันนี้ แต่ละตัวนี่ เข้ายาวโพด เอาแม่ เอาแม่ ดึงออกนอก ไป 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 นั่น โอ้ กระตื่นก็กินลึก ตื้นก็ตื้นโพด เอาแม่ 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 คืออยากหลุดแท้ เอาพี่น้องให้มันจมคักดู โอ้จม นั่น กินเลิกคือเก่า โอ้บ่เลิก เอา ต่อโอ้ต่อพี่น้องเอ้ย ตองแหนบแล้วมาปลาสูตร หางเหนียวพี่น้องน้อยๆอย่างเงี้ย น้อยเดียวบ่หลุด แน่นอนไว้เบ็ดนี่ นะพุดจึงบ่อยากหลุด พี่น้อง ใส่ ปลาสูตร เอา เก้าดูปลาสูตร มีขอนบ่อยู่ใต้นี่ โอ้แม่นี่พี่น้องมีขอน ปลาดึงเข้าไป เอาโยนโยน รุ่นกลางพี่น้องเอ้ย รุ่นย่าง พี่น้อง โอ้ปลากระเป๋า เฮ้ยของเก่ามึง คือมืดฝนที่บุนี่ แม่นสิได้เมื่อหรือบ่เฮา นี่กันนะ ลองนี่เฮา กะลึกอยู่ โอ้ น้ำน่าจะลึก โอ้ โอ้ ลงไปถึงใด ได้สัวไปเลย เอาสั่น เอาแม่ โอ้ โอ้ พี่น้อง ขึ้นอย่างเดียว ปลากินดีอยู่มื้อนี้ เอา ตัวน้อยพี่น้อง ปล่อยไป น่าจะโตบ่ใหญ่ โอ้ ใหญ่อยู่ บ่ใหญ่ น้ำตื้นพี่น้อง แต่มีปลา โอ้ กะ มีปลา มีปลา นี่ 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 เอารุ่นนี้ เอา โอ้ เอา โอ้ สองเทื่อละ จากนี้ก็กลับละ เอา โอ้ย ปานตะกาน้อยทั้งนั้นเลย ปล่อยไป เอา เอา ตัวนี้ไคอยู่ ส่ำปลาเข็ง ย่างเกลือ เอา มาแล้วบ่ มืดฝุ่น สวยอยู่พี่น้อง เอา เดี๋ยวลุงกับพ่อแอ้มองนี่ เอาลุงก็ตอดเลย ครับ ตัวใหญ่ ส่วนใหญ่สิปล่อย เอา โอ้ พี่น้อง สวยอยู่ตัวนี้ เอา สวยตัวนี้ ไปห้อง ส่งคือบ่รอดแล้วล่ะ มืดมาละ เมฆอยู่ทางหลังครับผม กลับดีกว่า กลับดีกว่าพี่น้อง พี่น้องผลงานเขา ปากกา ใหญ่ก็มีน้อยก็มีมื้อนี้บ่แน่นอนมื้อนี้ บ่ได้ออกว่องมน ก็ได้แค่นี้ล่ะสูตรตัวหนึ่ง สูตรตัวหนึ่ง พอหมานอยู่พอได้ ปิ้งอยู่ ยังเว้นอยู่พี่น้อง บรรยากาศประมาณจัก4 โมงเนาะที่มือเนาะ ประมาณจัก4 โมงว่ะ